สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับอัยรา channel นะคะ วันนี้เรามาที่วัดป่าพลานเพชรนะคะว่าน้องอุ้มพามาสักการะองค์หลวงปู่สวงนะคะ ที่วัดป่าพลานเพชรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าพลานเพชรนะคะ ที่หลวงปู่สวงใช้ชำระร่างกายนะคะ เมื่อตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้ละสังขารนะคะ หลวงปู่ก็เคยมาที่นี่จ้ะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ใช้เป็นน้ำมนต์เพื่อที่จะทำมาค้าขายหรือว่าชำระร่างกายเบิกโชคเบิกลาภสะเดาะเคราะห์นะคะ ที่นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นถ้ำในถ้ำนะคะ บรรยากาศในถ้ำของวัดป่าพลานเพชรนะคะ ก็จะมีองค์พญานาคนะคะ องค์ปู่ศรีสุโธนะคะ ที่อยู่ข้างในนี้ เราก็สามารถลอดเคราะห์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเราได้นะคะ เสริมดวงเสริมบารมีเราได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวน้องอุ้มจะพาไปตามตัวเลขนะคะ ของพี่ศักดิ์นะคะ คืออาจารย์ศักดิ์ของเรานะคะ อาจารย์ศักดิ์ฝันแม่นนะคะงวดนี้อาจารย์ศักดิ์ก็ฝันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามตัวเลขของอาจารย์กันนะจ๊ะ ค่ะ เราก็มาเจออาจารย์ศักดิ์กันแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ศักดิ์
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ
ศักดิ์
ค่ะ
อาจารย์สั่งมาขายลอตเตอรี่บ่นี่โอ้บ่แม่นโอ้ยเนาะ
บ่แม่นลอตเตอรี่
ค่ะ
นึกว่าลอตเตอรี่ตรงเมื่อกี้นี่
เนาะ
ฝากงานบุญด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่16มิถุนายนนะครับ วันพุทธาภิเษกวัตถุมงคล หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์รุ่นดวงมหาเศรษฐีนะครับจำนวนจัดสร้างไม่มากนะครับ แต่วันนี้ก็มีแนวทางให้ด้วยนะครับสำหรับหลวงปู่นะครับท่านไปนิมิตจดหวยให้นะครับเป็นหวย3ชุดนะครับชุดละ3ตัวนะครับ
ผู้ใดเนาะฝันนิมิตค่ะหลวงปู่ใด
ผมครับ
อ๋อ
นิมิตฝันครับหลวงปู่ครับผม
อาจารย์เองบ่ อาจารย์ไปนิมิตฝันเห็นหลวงปู่
ครับ เห็นหลวงปู่
หลวงปู่สวงนี่บ่
สวงครับ
อ๋อ
หลวงปู่สวงไปจดให้นะครับจดให้
หลวงปู่สวงไปจดเลขให้เลยบ่จ้ะ
ไป จดตัวเลขให้3ตัว3ชุดนะครับลองเสี่ยงโชคดูนะครับเป็นแนวทางนะครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็ให้ถูกมาหลายๆงวดเลยเด้เนาะ
ครับผม
ไหนได้ข่าวว่าอาจารย์ว่าหวยรัฐบาลก็ได้แล้วก็ฮานอยก็ได้ใช่ไหมคะ
ฮานอยครับหวยฮานอย
ได้บ่อยไหมคะ
ได้ประมาณ 20-30 วันติดต่อ1เดือนครับ
โอ้
ป๊
อ๋อ
ติดต่อกันเลย
าด
ติดต่อกันครับเมื่อวานก็ถูกนะครับ
เมื่อวานก็ถูก
42ครับ
อืม
อืม
เมื่อวานก็ถูกครับ
ตรงกับทะเบียนรถของอาจารย์เลยเนาะ
ทะเบียนรถ
<chuckles>
<laughs> ทะเบียนรถครับ
เข้าเต็มๆเลย
เข้าเต็มเต็ม
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้มาร่วมบุญกันครับร่วม
ค่ะ
เริ่ม
บุญใหญ่
9 โมงเนาะ
ครับเริ่มพิธี9 โมงนะครับเริ่มพิธี9 โมง
ก็จะมีอาจารย์เกจิดังๆมาเกือบทุกองค์
ครับผมก็
ค่ะ เจจีนี่มีไผแน่คะ
ก็มี หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับเจ้าวาดวัดป่าพระรามเพชร
ค่ะ
แล้วก็หลวงพ่อลุนนะครับหลวงพ่อลุน ท่านต่อไปก็หลวงปู่วันจันทวังโสนะครับอายุ99ปีนะครับหลวงปู่วัน หลวงปู่เจนะครับหลวงปู่เจ พระเกจิสายเหนือโลกนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะ
ที่เดินทางมาพรุ่งนี้นะครับ
ครับก็มีหลายองค์เนาะ
ครับ
ไปตามความฝันเลยอ่ะฝันยัง
ค่ะมีหลายองค์ค่ะ อ่ะ
ครับ
ไงนะ
ฝันว่าหลวงปู่นะครับหลวงปู่สวงท่านเดินมานะครับ
ปู่จะ
เดินมา จดหวยให้นะครับ จดหวยให้3ตัวนะครับหวย3ตัว แต่เป็น3ชุดนะครับท่านบอกว่าเอาไปลูกลองซื้อดูนะครับ ลองซื้อดู เผื่อมีโชคจะได้สร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จนะครับ พระอุโบสถหลวงปู่สวงณวัดป่าพระลานเพชร
ค่ะ
ตำบลไพพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องด้วยพรุ่งนี้ผมก็สร้างนะครับจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ถวายวัดนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับพุทธาภิเษกนะครับก็ฝาก
ค่ะ
ญาติธรรมนะครับสายบุญร่วมบุญนะครับพรุ่งนี้ท่านใดสนใจก็บูชา ได้ที่ ช่อง คุณทรัพย์พญานาค
มณี channel ค่ะ
ช่องมณี channel
ค่ะอุ้ม channel จ้า อุ้มจ้ะ อุ้มอัยรา channel
อุ้ม channel นะครับให้ติดต่อนะครับติดต่อทาง3ช่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับทางวัดเพราะว่าทางช่อง YouTube ทั้ง3ช่อง เป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทน ให้บูชานะครับวัตถุมงคลของทางวัดป่าพระลานเพชรโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมให้
ใช่ค่ะ
ยืนยันให้นะครับ ว่าทั้ง3ท่านนะครับ เป็นผู้ดูแลวัตถุมงคล ที่นำวัตถุมงคล ของทางวัดให้กับสายบุญได้ร่วมบูชา
ค่ะ
เพื่อนำรายได้นะครับมาถวายให้กับ ท่านหลวงพ่อเพชรนะครับ เพื่อสร้างพระอุโบสถนะครับ ต่อไปจะให้ดูนะครับดูหวยที่หลวงปู่จดให้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะครับ
อ๋อนี่อ่ะอุ้ย
นี่ค่ะเป็นที่รอคอยของ FC นะคะ
เนี่ย ฝันมันหลวงปู่จดให้
สามหาง
ครับ
สามหาง
สามหางนะคะ
จดให้กับมือเลยใช่ไหมคะ
จดให้ครับ
โอ้
แกจดให้ตัวนี้นะครับ
จำได้จะๆเลยใช่ไหมคะ
จำได้ครับจำได้ครับ
ค่ะเหมือนที่งวดก่อนๆนู้นเนาะ
ครับเหมือนงวดก่อนๆครับ
อาจารย์ก็ปู่ก็เขียนให้แบบนี้เนาะ
ครับปู่ก็มาจดให้เหมือนกัน
ค่ะแต่ว่ามาในงวดนี้คือจดให้ในลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ลักษณะแบบนี้ครับแกจดให้นะครับ
ลงล่างไปได้หมดเลย
ครับผม
189913ก็ได้ค่ะ 074ก็ได้
ซื้อ3ตัว
ถ้าสามตัวแบบไหนครับ
ครับซื้อหวย3ตัวก็เนี่ยครับเป็นชุดใครชุดมันครับ
ค่ะ
อ๋อสามตัวชุดใครชุดมันเนาะ
ค่ะ
ครับ2ตัวบนล่างแล้วแต่นะครับ
จับเอา
สองตัวบนล่างจับเอา
จับเอา
จะเอา9017 34หรือว่า93 81 19อย่างนี้ก็ได้นะครับเป็น2ตัวครับ
ค่ะ
หวย2ตัวบนล่างนะครับ
ค่ะ
3ตัวก็ซื้อตามนี้นะครับ
ซื้อลงมาเลยบ่คะจับลงมา1189อย่างงี้เลยบ่คะหรือว่ายังไงคะ
ก็เป็นแนวทาง ก็เป็นนี่แหละครับ190นะครับ
อ๋อ 190
ค่ะอ๋อไปทางข้าง
ครับ
ค่ะๆ
เนาะไปทางข้าง
190 817 934
อืม
ครับ
อืม
เป็นแบบนี้ครับไม่ต้องจับลงมาแบบนี้นะครับ
อ๋อ เอาแนวนอนเลยเนาะ
ครับ แนวนอนครับแนวนอนนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องเอาแนวตั้งเนาะ
ครับแนวนอนแนวตั้งนะครับ
ค่ะ
เป็นหวยที่หลวงปู่นิมิตให้นะครับแต่ไม่ขอพูดเยอะ
ค่ะ
นะครับไม่ขอพูดเยอะบอก
ค่ะ
พูด
แค่นี้นะครับ
บอกแค่นี้เนาะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าถ้าไม่ให้พูดเยอะ
ให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับท่านไม่พูดเยอะนะครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ตามนี้นะครับหวย
ค่ะ
มีโชคมีลาภมาร่วมบุญกันเด้อ
ค่ะพรุ่งนี้
แล้ว
ค่ะ
เนาะค่ะ
ครับงวดนี้ถ้ามีโชคมีลาภ
ค่ะ
มาร่วมสร้างพระอุโบสถกับหลวงพ่อเพชรนะครับ
ค่ะ
ที่วัดป่าพระลานเพชรตำบลไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับขอให้ทุกท่าน
ครับ
ถูกหวยรวยเบอร์งวดนี้นะครับรวยๆเฮงๆนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เห็นว่า ทำเหรียญออกมาทีไรถูกทุกทีเลย
ถูกทุกทีครับถูกตลอดครับ
โดยเฉพาะเหรียญรุ่นนี้นะเป็นรุ่นอะไรนะรุ่น
ครับ
อะไรนะขอดูรุ่นหน่อยนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น
หลวงพ่อเพชรนะครับ
หลวงพ่อเพชร
หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์
ครับหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์รุ่นดวงมหาเศรษฐี
ดวงมหาเศรษฐี
ครับรุ่นดวงมหาเศรษฐี
อืม
ตั้งแต่จัดสร้าง ลงมือจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ถวายวัด นะครับ ถูกหวยฮานอยติดต่อกัน1 เดือนเต็ม
1 เดือนเต็มๆเลย
อืมทุกวันเลยนะคะ
ๆครับทุกวัน
อาจารย์เองใช่ไหมคะตัว
อาจารย์ถูกเอง
ครับผม
อาจารย์
เป็น
นะถูก
เอง
คำนวณหรือเป็นยังไง
อืม
อะไรนะครับ
เลขคำนวณหรือเลขฝันหรือเลขอะไรตอน
เลขฝันครับบางทีท่านก็ไปจดให้ในรถ
ฝัน โอ
อืม
ครับ
้
อืม
รถเก๋งผมคันสีแดง
ค่ะ
ค่ะ
ครับแกก็จดให้
ทะเบียนรถ 4542
ครับ 4542ขึ้นมาถึงวัดเมื่อวานก็เลยซื้อฮานอย
เข้าอีกได้
ถูก <laughs> ครับได้อีกเมื่อวาน
ได้อีก
ได้ค่ารถอีกค่าน้ำมัน
ครับวันนี้ก็ได้ฮานอย
ได้อีก
ครับ
วันนี้มีไหมวันนี้
ออกยังคะนี่
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วบ่
มันออก5 โมงครับ5:15
โอ้ไม่ทัน
ครับหวยฮานอยวันนี้ก็ได้ครับ
5:15ไม่ทัน
อืม
แต่
ฮานอยวันนี้
ดึกมีไหมตอนดึก
หวยฮานอยวันนี้ได้952
952
952
ครับ
952
ฮานอยวันนี้ได้952
แต่ยังไม่ออกนะตอนนี้เนาะ
อืม
กี่โมง
ยังมั้งยังไม่ถึง5
ยัง
โมง
ครับมันออก 5
ออก5
เฝ้า
โมง
โมงเย็นใช่ไหมคะ
เด้อค่ะพี่น้องเฝ้าเฝ้า
ไม่ทันแล้ว
มันออก5 โมง 5:15 นาที
เราจะลงคลิปทันไหมเนี่ย
อ๋อไม่ทัน ไม่ทัน
5:15 นาทีฮานอยวันนี้นะครับ
ซื้อแล้ว
ยังไม่ซื้อเลยครับ
ไม่ทัน <laughs> หมดใครทำไม่ได้ซื้อแล้ว
ครับแต่โทรแจ้งทางบ้านนะครับ
อ๋อ
อ๋อทางบ้านแล้ว
โทรแจ้งทางบ้านนะครับ
โทรแจ้งทางบ้านแล้ว ครับก็ถูกเลขมาตลอดเนาะรุ่นไหนก็ตาม
ทั้งรัฐบาลก็ถูกเนาะตั้งแต่ให้บูชาเหรียญ
ครับ
พระปิตามหาลาภเนาะ
ครับพระปิตามหาลาภนะครับ
ค่ะก็ให้โชคให้ลาภ
ครับให้โชคดีจริงๆครับปิตามหาลาภนะครับ
ติดตามมา
ค่ะ
ยังอยู่นะที่ <coughs> หลวงปู่ให้ไปก็ยัง
ยังอยู่อยู่ค่ะเหรียญ
ยังไม่หมด
ติดตามหาลาภ
ยังไม่หมด
ปิดตายังบ่ทันเบิดเด้อค่ะผู้ใดยังต้องการค่ะงวดนี้ก็ยังทันอยู่เด้อจ้ะ
ครับ
ถ้าท่านใดอยากบูชาเนาะถ้า
เพราะว่า
จ้า
เป็นรุ่นแรกด้วยเนาะ
มีทั้
จ้ารุ่นแรก
งรุ่นหลวงพ่อใหญ่ แล้วก็หลวงปู่สวงดวงเศรษฐี
ค่ะแล้วก็เศรษฐีบารมีสร้างโบสถ์ก็ยังอยู่นะจ๊ะ
เนาะ ค่ะ ยังอยู่ยังพอมีอยู่นะคะ
ยัง
ค่ะยัง
ครับผมก็ขอแจ้งอีกนิดหนึ่งนะครับว่า
หาอยู่
สำหรับท่านนะครับท่านสมาชิก FC ของ ช่อง YouTube ทุกช่องนะครับท่านใดที่บูชาวัตถุมงคล กับทาง3ช่องนี้คือเป็นงานบุญ 100% นะครับ
ค่ะ
ผมในตำแหน่งกรรมการวัด ฝ่ายดูแลนะครับ กรรมการวัดฝ่ายดูแลวัตถุมงคลและจัดสร้างวัตถุมงคล กับทางวัด ผมให้คำมั่นสัญญานะครับ การันตีให้นะครับว่าทั้ง3ท่านนี้นะครับที่กำลังไลฟ์สดนะครับ เป็นสะพานบุญของทางวัดโดยตรงนะครับ ที่บูชาไม่ว่าจะเป็นพระปิตามหาลาภรวยทันใจรุ่นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นหลวงพ่อใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่กำลังจัดตั้งขึ้นนะครับรุ่นมหามงคล108และก็รุ่นดวงมหาเศรษฐีนะครับ ทั้ง4รุ่นนี้นะครับถ้าท่านใดบูชานะครับ สั่งบูชาร่วมบุญกับทางช่อง YouTube ทั้ง3ช่องนี้ ถือว่าได้บุญอานิสงส์นะครับเป็นงานบุญจริงนะครับ ให้ติดต่อได้ทั้ง3ช่องรายได้ทั้งหมดคือนำมาถวายให้กับท่านพระครู ดร.วัฒนะ สยาภินันท์นะครับหลวงพ่อเพชร วาจาศิษย์เจ้าวาดวัดป่าพระลานเพชรนะครับก็ฝาก
ครับผม
เท่านี้นะครับไม่มีอะไรมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ก่อนจะจบก็ขอ
ค่ะ
ค่ะ
ดูข้างหลังนิดนึงดู FC
ค่ะ
ดูข้าง
เลย
ก็
หลังอีกนิดนึงค่ะ
ก่อนจบเนาะฝากไว้อันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะฝากไว้นะคะแคปหน้าจอได้แคปเลยนะคะท่านผู้ชม
ถ้าใครถูกเลข3ตัวก็อย่าลืมทำบุญด้วยเนาะ
ค่ะ เราจะได้ร่วมสร้างอุโบสถไปด้วยกันนะคะ มีได้บุญด้วยเนาะพี่ได้บุญด้วยได้สร้างอุโบสถด้วยรวยบุญรวยเงินนะคะก็ขอให้ตัวเลขเป็นเลขปังๆนะคะสำหรับงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปังๆนะครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับ ทีมงานเราก็มานะครับ
ค่ะ
มา3ช่องด้วยกันอ่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภร่ำรวยกันไปนะครับ
ทีนี้ อ้าว ไปลง
อาจารย์ท่านเอาไปให้เห็นตัวเลข
โอเค
ค่ะ
รับผ่านปก
อ้าว
นี่บังหลวงพ่อเลย
บ้าง
บังหน้า
บอกให้ไปดิฮะ
บ่ ตัวเดียวของอาจารย์เลยบ่นี่
ครับตัวเดียว
อ๋ออาจารย์เขียนให้
ครับ
ตัวเดียวกันด้วย
ตัวเดียวกันครับ
ค่ะ
817
817ตัวเดียวกับของพระอาจารย์เลยเนาะ
ครับตัวเดียวของพระอาจารย์
ค่ะท่านผู้ชมก็สรุปตัวเลขให้แล้วนะคะ ก็ท่านไหนที่ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปคลิป หน้าจอได้เลยนะคะ แคปหน้าจอได้ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ร่วมทำบุญมาทางแฟนช่องของน้องอุ้มอัยยาลานะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลได้นะคะ เพราะว่าน้องอุ้มเป็นเจ้าหน้าที่ของวัตถุมงคลของทางวัดป่าพลานเพชรนะคะ เราสามารถออกใบโมทนาบัตรได้ ก็เราเงินทุกบาททุกสตางค์เราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรานำมาเพื่อที่จะสร้างนะคะ เพื่อที่จะสร้างโบสถ์หลวงปู่สวงนะคะ โบสถ์หลวงปู่สวงหลังแรกนะคะ ณวัดป่าพลานเพชรนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โชคดีมีโชคมีชัยนะคะ ถูกหวยรวยลอตเตอรี่นะคะ ขอให้ ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีสีสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ สาธุจ้ะ